สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องปาล์มนะคะเซลฟอร์ดตัวเล็กเหยียบคันเร่งไม่ถึงค่ะ วันนี้นะคะน้องปาล์มจะพามาเอาใจสายซิ่งนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็น Ford Ranger XL Street Special Edition นะคะสำหรับรุ่นนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ มีชุดแต่งเพิ่มเติมด้วยนะ เดี๋ยวน้องปาล์มจะพาไปชมกันนะคะ สำหรับชุดแต่งชุดนี้นะคะ เขาจะได้ต้นแบบนะคะมาจากรถแข่งนะคะที่เอาไว้แข่งในของ ฟอร์ด ประเทศไทยนะคะที่ผ่านมาเลยนะคะ ในงานมอเตอร์โชว์รอบที่แล้วนะคะ ลูกค้าจะเห็นคันสีน้ำเงินอยู่คันนึงนะคะ ที่จะแต่งชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ รุ่นนี้ก็ทำออกมานะคะ ก็จะคล้ายๆกับชุดนั้นนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวเลยนะคะ แต่ว่าก็ได้เพิ่มในชุดสเกิร์ตในตัวของชุดแต่งชุดนั้นมาด้วยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เปิดตัวเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 นะคะสำหรับรุ่นนี้ที่น้องปาล์มบอกไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ ชื่อค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 682,000 บาทค่ะ แล้วก็มีชุดแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย เดี๋ยวน้องปาล์มจะพาไปชมชุดแต่งกันดีกว่าค่ะ ว่าสายซิ่งทำไมถึงจะต้องเลือก รุ่นนี้นะคะ มาชมชุดแต่งกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือกระจังหน้านั่นเอง สำหรับรุ่นนี้นะคะ XL Street Special Edition นะคะ ใส่กระจังหน้าในรุ่นของตัว FX4 Max มาให้นะคะ มีคำว่า Ford FORD นะคะ เป็นสีกาไฟนะคะตัวนี้แต่งใส่มาจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่ลาดยาวมาถึงตั้งแต่บนหลังคาเลยนะคะ ลงมาเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับสีแดง แล้วก็ลงมาที่ด้านหน้าค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ใส่ชุดสเกิร์ตหน้าค่ะ ตัวนี้คือเท่ น้องปามว่าตัวนี้เท่มากๆเลยนะคะสำหรับตัวสเกิร์ตหน้าตัวนี้นะคะ คือติดมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับสายซิ่งมากๆเลย ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมแล้วนะคะ คือมาแบบนี้ก็คือสวยอยู่แล้ว หล่อเท่ ขับไปนี่คือแบบ คือเด่นนะน้องปามว่ามันโอเคเลยนะคะสำหรับชุดสเกิร์ตชุดนี้นะคะ งานโอเคมากก็คืองานดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องปามจะพาไปชมด้านข้างนะคะ ว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมมาอีกบ้างนะคะ น้องปามว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะสายซิ่งอ่ะไม่ควรพลาดแน่นอนค่ะ เพราะว่าคือแต่งลูกค้าไปเปลี่ยนแม็กนิดนึงนะ น้องปามว่ามันสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็ตัวแม็กที่ให้มานะคะก็คือตัวนี้นะคะก็จะเป็นหน้ายางจะอยู่ที่ 215 ค่ะ 70 ตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กรมดำนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไปเปลี่ยนแม็กที่เป็นแม็กสายซิ่งน้องปาล์มว่ามันเข้าแล้วก็เด่นมากๆเลย สวยมากๆเลยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะก็คือก็ยังคงสติกเกอร์เหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าเปลี่ยนแบบนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบใหม่ค่ะ ก็คือจะเป็นลายนี้เลยนะคะ สีดำไอ้สีขาวตัดกับสีแดงนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ชุดสเกิร์ตมาให้เหมือนกันนะคะ เป็นสเกิร์ตข้างนะคะ แบบนี้นะคะ สีดำเงา สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ก็ใส่ชุดสเกิร์ตหลังให้ด้วย มีสเกิร์ตหน้า มีสเกิร์ตข้างแล้วนะคะ ก็ต้องมีสเกิร์ตหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ไล่ยาวมาถึงด้านหลังเลยค่ะ เป็นชุดสเกิร์ต แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ ที่ทาง ฟอร์ดได้ใส่มาให้นะคะ จากโรงงานเลยค่ะ อันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังก็ยังมีสติกเกอร์คาดด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็สามารถเอาออกได้นะคะลายสติกเกอร์อันนี้ เปลี่ยนเป็นแบบลายสติกเกอร์อันอื่นก็ได้นะคะสำหรับตัวสติกเกอร์อันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าขับออกไปนะคะ แล้วเกิดมีรอยขีดข่วนนะคะ โดนกิ่งไม้หรืออะไรแบบนี้ ตัวสติกเกอร์อันนี้ก็สามารถเคลมได้ด้วยนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะ ในเรื่องของ warranty ก็คือ 3 ปี 100,000 โลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวลำปามพาไปดูรอบคันอีกที เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็น XL Street นะคะ Special Edition <laughs> ชื่อยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็น cab ตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ cab นะคะ ตรงช่วงนี้ก็สามารถเปิดประตูนะคะ ได้ถึง 90 องศาเลยนะคะ ส่วนภายในค่ะ มีลักษณะที่กว้างขวางลูกค้าสามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ภายในค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอนะคะ ตัว Sync 2.5 นะคะ หน้าจอ 8 นิ้วค่ะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะคะ Apple CarPlay ได้ค่ะ Android Auto ก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ มีแต่เกียร์ธรรมดาอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเกียร์ออโต้นะคะสำหรับตัวเตี้ย พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ภายในนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเบาะก็ยังคงให้เป็นเบาะผ้ามาอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นให้เป็นเบาะหนังได้นะคะ ลูกค้าจะเดินได้สีอะไรก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลย อันนี้ request ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนชุดแต่งเพิ่มเติมอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนที่สนใจแล้วก็ชอบนะคะ ก็ทักมาหาน้องปาล์มได้เลยนะคะ แล้วก็ในรุ่นของตัว XL Street ตัวเก่านะคะ ไม่มีชุดสเกิร์ตนะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ น้องปาล์มเน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ รุ่นนี้เป็น FORDRANGER XL Street Special Edition นะคะสำหรับรุ่นนี้ลูกค้าที่เป็นสายซิ่ง อยากเอาไปแต่งนะคะ สวยๆ เท่ๆ ก็ทักมาได้เลย เดี๋ยวน้องปาล์มนะคะ จะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องของน้องปาล์มด้วยนะคะ ฟอร์ดต้นปาล์ม Channel ค่ะ กับเซลล์ตัวเล็กเหยียบคันเร่งไม่ถึงน้องปาล์มนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องปาล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและฝากเป็นกำลังใจให้น้องปาล์มด้วยนะคะ